เลยมาอยู่ท่ามกลางคนที่รักลูกแม่ก็เป็นคนหนึ่งที่รักลูกเหมือนกันนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้สึกมีแต่ความสุขนะลูกนะเรามาอยู่ท่ามกลางความรักแล้วลูกก็มอบเสียงเพลงให้กับทุกคนอย่างนี้ค่ะแม่รู้สึกดีใจมากเลยพี่ต้นข้าวขาที่ไม่ใช่มีแค่วัยโตอย่างเดียวรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าจูงลูกจูงหลานมาดูลูกกันเต็มเลยพวกเราก็ไม่ต้องห่วงแล้วแหละถ้าเราไม่อยู่ก็ต้องมีรุ่นต่อไปดูแลเราต่อเนี่ยค่ะนี่คือความรู้สึกที่พี่เอรู้สึกแทนทุกคนที่รักน้องต้นข้าวเนี่ยเพราะลูกเด็กมากตอนแรกแม่นึกว่าลูก16ลูกเพิ่ง13เองเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ10
แล้วทำไมลูกเก่งขนาดนี้อะคะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกกินแผ่นเสียงเข้าไปเปล่าคะ
หลายคนคิดแบบนั้นค่ะ หลายคนคิดแบบนั้น
ใช่เหมือนลูกร้องเพลงแบบว่าเหมือนแม่ฟังแผ่นเสียงหรือฟังเทปตอนสมัยพวกเรานะเหมือนลูกกินแผ่นเสียงหรือว่ากินแผ่นซีดีหรือกินแผ่นเทปเข้าไปเลยอะลูกจ๋านะคะขอเสียงตบมือดังๆให้กับน้องต้นข้าวนะคะ
เหรอ
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่เอสุภาชัยของเรา
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่เอค่ะ
แม่เองก็ไม่ฝากอะไรมากนะคะตามที่น้องต้นข้าวบอกว่าถ้าคนไหนไม่อุดหนุนเดี๋ยวแม่เอจะขังไว้ในนี้เลยนะคะ
ค่ะ
โอเคไหมลูก
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานบังหน้าประตูเลย
นะถ้าคนไหนไม่อุดหนุนงาน
ค่ะไม่ให้ออก
ตามที่สัญญากันไว้
ต่างๆนะคะ
ได้สำหรับช่วงนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่มารับชมช่องของเรานะครับเอสุภชัยเนาะนะครับก็เป็น นักปั้นดาราชื่อดังนะครับก็มาพูดถึงน้องนะครับชื่นชมน้องนะครับหลังจากจบการแสดงคอนเสิร์ตที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับสำหรับวันที่ 17 นะครับคุณเอสุภชัยยังต้องอึ้งนะครับและได้บอกด้วยว่าน้องต้นข้าวเสียงดีมากๆนะครับร้องเหมือนกับว่ากินแผ่นเสียงหรือกินเทปกินซีดีลงไปเลยนะครับ เสียงดีจริงๆคุณเอสุภชัยยังต้องอึ้งเลยนะสำหรับงานเมื่อวานวันที่ 17 ตุลาคมนะครับช่วงเวลาบ่าย 2 โมงนะครับ 14 นาฬิกาน้องก็ได้ไปที่ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ไปเป็นงานของคุณเอเนาะสุภชัยก็เป็นเอแฟร์นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเนาะนะครับเรื่องของร้านอาหารของคุณเอแล้วกันอะไรประมาณนี้นะครับวันที่ 17 นะครับตุลาก็คือเป็นน้องต้นข้าวนะครับก็เป็นนักร้องที่ คุณเอสุภชัยนะครับเชิญมาร้องเพลงเรียกได้ว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC มารอน้องต้นข้าวนะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่ยังไม่เที่ยงเลยแล้วมั้งนะครับสำหรับเมื่อวานก็คือมาตั้งแต่แบบบางคนก็มาตั้งแต่เช้านะครับ มารอน้องต้นข้าวก่อนที่น้องจะมาขึ้นแสดงเรียกได้ว่าคนมารอแบบเยอะแยะมากมายมหาศาลนะครับเรียกได้ว่าห้างแตกกันเลยทีเดียวสำหรับงานเมื่อวานนะครับคนเยอะมากๆพ่อพ่อแม่ FC ของน้องต้นข้าวเยอะมากๆมาให้กำลังใจน้องแบบล้นหลามเลยนะครับเรียกได้ว่าใครเห็นนี่คงตกใจนะคิดว่าศิลปิน ดังซุปเปอร์สตาร์ระดับประเทศมาห้างแน่นอนนะครับเพราะว่าโอ้โหคนเยอะขนาดนี้เรียกได้ว่าห้างแตกแน่นอนนะครับ แล้วน้องก็ได้ขึ้นมานะร้องเพลงนะครับก็มาในลุคผมสั้นวันก่อนแล้วน้องก็รู้สึกเหมือนจะตัดออกมานิดนึงนะเรียกได้ว่าก็เป็นทรงที่น่ารักแล้วก็แต่งตัวได้น่ารักเลยสำหรับเมื่อวานหลายๆคนคงจะถูกใจนะสำหรับลุคของน้องต้นข้าวลุคนี้นะครับเรียกได้ว่านะเราก็ไม่ได้เห็นลุคน้องลุคนี้นานแล้วเนาะนะตั้งแต่ น้องไปประกวดรายการเพลงดวลเพลงชิงทุนน้องก็เคยไว้ทรงนี้นะครับถ้าใครได้ ติดตามน้องมาตั้งแต่ ยุคแรกๆที่น้องยังประกวด รายการดวลเพลงนะน้องก็จะมี ทรงผมทรงประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นทรงนักเรียนนั่นแหละน่ารักเลยทีเดียวนะครับสำหรับเมื่อวานนะก็น้องก็มาร้องเพลงก็มีคุณเอสุภชัยเนาะก็มานั่งรออยู่ด้านล่างด้านหน้าเวทีนั่งอยู่กับพื้นเลยนะนั่งดูน้องต้นข้าว อยู่กับคุณย่านีนะเรียกได้ว่านั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หรือยิ้มแบบมีความสุขนะท่ามกลางพ่อพ่อแม่ FC ที่มาให้กำลังใจกันแบบล้นหลามเลยสำหรับ ห้างฟิวเจอร์นะแล้วก็ได้มีการขอเพลง น้องต้นข้าวด้วยนะให้น้องร้องนะครับก็เป็นเพลงนักร้องบ้านนอกนะของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับซึ่งน้องก็จัดให้ทันทีเลยนะตอนนั้นเรียกได้ว่าก็ประทับอกประทับใจคุณเอสุภชัยได้อย่างแน่นอนนะสำหรับงานเมื่อวานนะก็หลายๆคนก็ประทับใจนะแอดดูก็ยังประทับใจเลยสำหรับ งานแรกนะที่ว่า มีพ่อพ่อแม่ FC มาให้กำลังใจน้องเยอะมากสำหรับงานเมื่อวานนะครับแล้วก็หลังจากจบการแสดงนะครับเรียกได้ว่าก็มีการถ่ายรูปเนาะนะครับคู่กับคุณเอสุภชัยแล้วก็คุณเอก็ชื่นชมน้องมากนะครับในเรื่องด้านของการร้องเพลงนะครับว่าน้องนี่ร้องเหมือนกินแผ่นเสียงลงไปเลยกินซีดีกินเทปอะไรอย่างเงี้ยนะครับพูดถึงน้องด้วยว่าน้องก็คือเป็นเหมือนอนาคตนะของวงการลูกทุ่งไทยแท้ๆเลยนะครับก็ต้อง ชื่นชมคุณเอด้วยเนาะที่ได้ให้เกียรติเรียกได้ว่าเชิญน้องมาร้องเพลงในครั้งนี้เนาะนะครับก็จบไปสำหรับงานแรกแล้วก็มาต่อกันงานที่2เนาะนะครับ ที่ลพบุรีเนาะเป็นตำบลโคกตูมเนาะนะครับไปขึ้นแสดงเนาะช่วงเวลา สามทุ่มครึ่ง นะครับสำหรับเมื่อวานก็เรียกได้ว่าก็มีพ่อพ่อแม่แม่นะครับมาชมการแสดงเยอะเหมือนกันเนาะสำหรับงานที่2ก็เรียกได้ว่าลพบุรีก็น้องก็ไม่ค่อยได้มาหรอกนี่อาจจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าแอดก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็มีพ่อพ่อแม่แม่ชาวลพบุรีก็มากันเยอะแยะแล้วก็น้องร้องเพลงแบบ ไม่ใช่เป็นดนตรีสดนะเป็น sound เพลงเนาะนะครับ sound ดนตรี backing track นะ สำหรับเมื่อวานก็เรียกได้ว่าก็ ร้องไปหลายเพลงแล้วก็น้องก็มาแบบชุดใหม่นะไม่ใช่ชุดเดิมที่อยู่ที่ห้างฟิวเจอร์นะครับแล้วก็น้องก็จบการแสดงน้องก็ไปถ่ายรูปสำหรับเมื่อวานน้องก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปกับพ่อแม่ FC ชาวลพบุรีด้วยนะครับเรียกได้ว่าเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นภาพนี้นานแล้วนะเรียกได้ว่าก็ลุคสำหรับเมื่อคืนก็น่ารักมากๆนะสำหรับน้องต้นข้าวเนาะก็เป็นผมทรงนักเรียนน่ารักเลยนะสำหรับเมื่อวานก็จบไปหลังจากนั้นน้องก็มาโพสต์ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ดังนี้นะครับหนูขอขอบพระคุณเจ้าภาพขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ชาวลพบุรีขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดใกล้ๆที่ได้เดินทางมาเป็นกำลังใจให้หนูสนับสนุนหนูหน้าเวทีโรงเรียนบ้านโคกตูมขอบคุณที่มาร่วมสนุกรับชมรับฟังหนูมอบเสียงเพลงในวันนี้ค่ะขอบคุณไปยัง FC แฟนเพลงทั่วประเทศไทยและในหลายๆประเทศที่ติดตาม support หนูอยู่ทางแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะคะ #ต้นข้าวสุปรียาน้องก็จะโพสต์แบบนี้หลังจบการแสดงทุกครั้งนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ตารางงานกันเลยนะครับสำหรับวันที่ 18 นะครับตุลาคม 2568 20 นาฬิกางานฉลองกฐินสามัคคีวัดพังตรุอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี 22 นาฬิกา 30 นาทีเทศกาลเห็ดโคนอัญมณีของดีบ่อพลอยและงานกาชาด เวทีกาชาดสนามหญ้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการ บ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ พ่อพ่อแม่ FC นะครับที่สะดวกนะครับในการเดินทางไปรับชมน้องหรืออยู่ใกล้ยังไงก็ไปให้กำลังใจน้องกันได้เนาะสำหรับ วันที่ 18 ที่น้องมีถึง 2 งานกันเลยทีเดียวก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ